สี่ร้อย
สี่ร้อยบาทพี่วิรุธ สวัสดีจ้าสวัสดีพี่ตุ้ยนะพี่ตุ้ยสวัสดีครับ เฮ้ยอะไรเนี่ย อ๋อเศษอันนี้ <laughs> เศษกลอง ครับพี่ไอ้ก็จอยนะรายการนี้ สาม เค พื้นทอง ผมครับพี่ตามล่าสวัสดีครับพี่ตุ้ยสวัสดีครับไม่เจอนานเลยพี่ตุ้ย สาม เค พื้นทองเอามา น้ำสามร้อยพี่น้ำสามร้อยพี่กรูกิจนะ พี่ต้น งาน สาม เค มาแล้ว สามร้อยบาทพี่กรูกิจนะสามร้อยสิบบาทพี่นัทครับ สามห้า พี่บี ตาเล่นเจ็ดแปดเก้าร้อยนะลูกค้ารายการนี้นะตอนนี้พวก สาม เค เนี่ยแพงนะ สองห้าเอาเลขปศแล้วพี่ สองห้าอะไรเนี่ยหกเก้านะปศแห่งอนาคตเลยนะ สี่ห้าพี่รัตนพลครับ เออพี่นี่พี่หกเจ็ดนะอันนี้พศสองห้าหกเก้านะพี่นะ ห้าร้อยบาทพี่กรุงขีดสวัสดีพี่อ้ำลาดพร้าวด้วยนะพี่อ้ำสวัสดีครับพี่อ้ำมนชัยนะ
เนี่ย
อืม
เขาโอนผิดบัญชี อืม
เอาเราไปโอนบัญชี ผิดยังไง
หนึ่งพันหนึ่งร้อยแล้วเขาโอนสองพันสองมาน่าจะโอนผิดอ่ะน่าจะอีก
อ๋อได้ได้บอกพิมพ์บอกว่าส่งเลขบัญชีไว้เดี๋ยวไว้โอนคืนให้ ว่าแล้วใครมาจากไหนสองพันสอง ห้ายี่นะลูกค้าตอนนี้นะ ใช่พี่ห้ายี่พี่รัตนพลสามสองหนึ่งแล้วทิ้งให้เลย บอกลงไลฟ์เดี๋ยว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 โอนคืนให้ส่งเลขบัญชีไปเลย ลูกค้าโอนโอนโอนผิดมา <laughs> เอาไป ห้ายี่ตอนนั้นพี่รัตนพลครับลูกค้าไม่มีใครมากห้าร้อยยี่สิบบาทแล้วนะลูกค้าอยู่แถวไหนพัทลุง ผมอ่ะถ้าบ้านเกิดอยู่ตะโหมดพี่อำเภอตะโหมดพี่รัตนพลนะ แม่ขลีแม่ขลี แต่ตอนเนี้ยอยู่นครสวรรค์นะบอกก่อนนะ <laughs> ตอนเนี้ยอยู่นครสวรรค์นะไล่จากนครสวรรค์แต่ว่าถ้าบ้านเกิดอยู่อยู่แม่ขลีพี่อยู่แม่ขลี ห้าร้อยสิบบาทพี่สุริห้าร้อยสี่สิบบาทพี่สุริยานะไม่มีใครมากคนนี้ปิดการนะมูล ห้าห้าพี่กรุกิจนะ อ๋ออยู่คนเนียง บ้านปีซ่าผมอยู่คนเนียงคนหนึ่งปีละนะคน ปิดการประมูลเจอปีควัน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 ปีเล็กนั่นถ้าปีโรจักเออนั่นปีเต้าผมปีควัน คนเนียงเอาปิดครับอ๋อส่วนกันเตือนกูเรียกอะไรบางเลี้ยงไงนะ <laughs> เออไข่แก่โรงเรียนบางเลี้ยง แค่วันนะ ห้าแปดพี่กูกิจได้ไป แกบุก้าพี่กูกิจเออขวดเนียงอ่ะเนี่ยอยู่จำไม่ได้เลยไม่ไปนานเลย การพี่กูกิจ